การนั่งสมาธิอย่างไรให้ได้บุญสูงสุด หน้า 8 ในหนังสือสวดพลิกชีวิต 1. เลิกคิดเรื่องจะเอาบุญ เพราะจุดประสงค์การนั่งสมาธิที่แท้จริงคือ เพื่อให้จิตสงบและมีปัญญาญาณในการดับทุกข์ 2. สมาทานศีลห้าทุกครั้ง การใช้ชีวิตในแต่ละวันอาจทำให้เรารักษาศีลไม่ครบ แต่อย่างน้อยขณะที่เรากำลังทำสมาธิ หากศีลเราครบก็จะทำให้จิตของเราไม่ขุ่นมัว ส่งผลให้สมาธิเกิดความสงบและมีพลังที่ดีมากขึ้น 3. ลืมว่าเป็นใคร หากเรายังยึดติดกับชื่อเสียง ยศ ลาภ สรรเสริญ ความยึดมั่น ถือมั่นในตัวตน สิ่งนี้จะทำให้นั่งสมาธิได้ไม่ดี นั่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล 4. เคารพพ่อแม่ ใครที่นั่งสมาธิเท่าไหร่ก็ไม่ก้าวหน้า ลองพิจารณาตนเองว่า เราเคารพและดูแลพ่อแม่ ทั้งกาย วาจา ใจ ดีหรือยัง ถ้าแม้แต่พ่อแม่เรายังดีกับท่านไม่ได้ จะไปทำบุญอะไรก็ไม่ขึ้น 5. มีครูบาอาจารย์จริงๆ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล แค่เปิด YouTube เสิร์ช Google แล้วลองปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเราจะเจอแนวทางของเราเองที่ทำให้เราเข้าสมาธิได้เร็ว 6. หมั่นทำทาน เพราะคนที่ทำทานบ่อยๆ จะเป็นการฝึกสละในสิ่งที่รักที่หวงไปโดยปริยาย ซึ่งอารมณ์นี้จะไปกระแทกจิตให้เข้าสมาธิได้ง่ายกว่าคนที่ไม่ค่อยให้ทาน 7. อย่ามัวแต่นั่งสมาธิ เราสามารถทำสมาธิได้ตลอดเวลา และทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน ยืน นั่ง นอน เพียงกำหนดสติลงไปในทุกอิริยาบถ ณ ขณะนั้น ที่เรียกว่าการเจริญสตินั่นเอง ที่สำคัญนั่งเสร็จแล้วอย่าลืมกรวดน้ำแบ่งให้ผู้อื่นด้วย อานิสงส์จะได้ขยับเป็นหลายเท่า จำไว้ว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้ ยิ่งหวง ยิ่งอด